ถ่ายรูปติดนะ นู่นไอ้ตัวช้างนั่นน่ะ
นี่ที่เอลฟินแล้วเคยปรับทำเตียตรงไรว่าถ้าเอลฟินนี่นะ
อืม
ที่น่ะช่อง elephant
เอ็มมันปรับฟอง
ไปถ่ายรูปคู่กับช้างไหม
ยังมือการแสดงบ้านมันมัน
เตต้องเสียตังค์เข้า
ไม่โดนเลย เราบายังบายังจังกินตรงไรไม่เห็นเลย
ยืนโจเขาเนาะตะโขย
อืม แล้วมันแสดงกี่โมงช่วงกี่โมง
วิมีช่วง
ใช่
นี่คือในช่วงตอนตลาด
อืม ถ่ายรูปไหม อืมได้มีรูปไปถ่ายคู่กับช้างไหม ถ่ายคู่กับช้างไหม สุดยอดพาเด็กๆมาดูช้างทีมงานทีมงานเอ่อฝีพายนักพากย์พามาชมงานที่ เอ่อศูนย์คชสารเอ้ยเออใช่สิศูนย์คชสารเนาะ เอาเธอซิถ่ายรูปให้เธอซิถือถ่ายไปช้าง ถือนี่นี่นะมันนิ่งนะ
ตัวแค่นี้ก็จะบาน ลิงตก
ก็ดัง
ถ่ายตะลิงมั่งวะ
เล่นชาย
ให้ ถ่ายมา
หน้ากลอง
หน่อกล้องหอย หมูใจสั่น
เอาบ้านเฮา
ท่านถือแป๊บหนึ่งตาเอาหมวกกันน็อกก่อน ละเอียดใจ
หยุดเลยไม่ต้องกด อืม
เอาถ่ายโม เอาถ่ายพังอ่ะถ่ายพังถ่ายตอนนี้ ดีมาก
ไปรูป
ดีมากเดี๋ยวค่อยไปลบออก อ่าทีนี้คิวเราไปที่ไหนต่อการพวกเรา
ตัวบ้านนู่น
ที่ไหน
ประกัน
น้อยหนา
ไอ้
เคยมาไหมล่ะ
ไอ้กระกุยเลย
โอเคยังงั้น
กุยแต่มันกุยโมใคร
ต้องขนาด
มีแต่อาบ้านวุฒิเราก็ไปเออตัวขนม
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ ไกลไหมล่ะหาอะไรกินก่อนไหมอ่ะ
เวียก็มันชงายแต่ใครจะคนหนึ่งออกมัน
เรานี่ต้องมาหมด
เอ็นเต้า
แล้วเราไปทำไปดูหรือไปยังไง โอเคจ้ะ
แต่ต้องบัตรទៅចេញទៅនោះវិញដែរ
โอ้โหแม่น
น้ำมงเลยนะโอ้โหเดี๋ยวตัดไว้น้ำมงเลย
តែទីចេញ
ลูกช้างน่ารักมากไอ้ตัวนั้นสวยเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นโคนเวียนะ ดูสิ
มือทัดแล้ว
<laughs>
แก
ป่ะงั้นไปที่ที่เราจะต้องไปที่ไหนดู
แต่ต้องบัตรទៅនោះវិញដែរ
ใช่
ទៅវត្តនោះវិញ
วัดไหนวัดโพนั่นเหรอไอ้วัดกระโพนั่นเหรอโอ้ย
ទៅនោះ
บอก
ទៅខាងនេះវាប៊ីទៅទៅនៅចាំទី
อืม มันมีอะไรนั่นอ่ะ
គាត់ប្រាក់គូប្រកម្មនេះគឺតម្រូវប្លំឆ្លង
โอ้ อืม นี่แหละบริเวณนะ นู่นมันเรียกแล้ว
นี่ว่าคนอยู่เมืองนอกจองไว้สามอันเนาะอย่าใช้ให้ได้เก้ามือเลยมั้ง
ลบนักทางมาแล้วลูก โอ้บอ อืม
สีลงไปกรุงเทพเลยบอกครับให้จะไหนนี่
นี่หนูเขาทำอ่ะ
อันนี้อันนี้
นี่เนี่ยเขาทำนั่นน่ะ
กรุงเทพนี่
อืม อืมนู่นเขาทำใช่ไหมทำไอ้ไอ้ฮะอันนั้นนะเป็นไรนะทำนั่นอ่ะ เออ มากำลังนั่งทำอยู่
คือประตูมาหาครับบอกมาถามผมตัว
รบกวนเกรงใจ อันถ้าเปิด จี พี เอส มันก็ง่ายถ้าเข้ามาถึงนะ ถ่ายรูปไอ้ดาว
เพื่อแนะนำจะได้เจ้าของไปของไหนเลย เพื่อแนะนำเจ้าไปของไป
เนี่ยบริเวณสนาม ศูนย์เขาอะ
ส่งหนึ่งแรงงัด ดักลบ
มากินน้ำ อ่ะ
พอจับมือ
กินหิวข้าวหรือยัง
อาวันไอ้มึงบอกอยู่
เธอก๋วยเตี๋ยวหน่อยจ้ะ
ตอนลบลงตะกระด
นะ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมแล้วค่อยไปนั่นต่อ
ไม่ต่าง ไม่ต่าง
ก็เดี๋ยวมากระตากระตาก็ต้องดูแลแบบป้าพาอะไรกินก่อนป้า
ที่พิซซ่าที่ก็
พี่
อืมอันนี้ไล่อ่ะ
มันไม่แพงแต่มันไม่อร่อยอ่ะอ่ะที่อาหารนะ
ปันใจทอง
เออป้า ไปที่ไหนต่อ
เดียว ลูเต้มันนอนตำรวจ ซี่เดียวชิงช้าง
ที่ไหน
ไม่รู้
ชิงช้า
เจ้าเราไป เราไปเส้นนั้นไหมล่ะ
ตอนนั้นสลับ
วังทะลุเห
ฮะ
วังตะวังทะลุเห
วางทะลุ
มันไกลมากอ่ะ
สุดได้วางทะลุ
เอ๊ะบ้านประกำ
ไปดูปะอาปะ
ตัวบ้าน
สุดได้วางทะลุ
ตัวบ้านประกำ
วาง เบอร์เบอร์ประกำ
มันก็ยังซุ่มประตูนะ
เบอร์ประกำโตแค่นี้ มันสเกิลเลย ต้องเตยเวทอีนอยวี
โอ้ย้อนไปเริ่มที่กระโพนั่นเหรอโอ้โห
มาเอาโตมาแจ้งกับใครข้างซ้ายของวัด
แต่แต่ ផ្លូវផ្លូវ ដែលយើងទៅម៉ាញ់ហ្នឹងទៅបានទេតែมันนิ่งទៅ
นี่เขามาเก็บแล้วนะ เหรอ
ទៅត្រង់ ហ្នឹង
อืม มันหิว
ว่าទៅ បើមានទៀមនៃមានតែព្រីទេ
ใช่
មានតែចូលជ្រឹងតែព្រី
อืม
តែអូតាទៅដល់វឿតត្រង់ហើយទៅនោះពេក
อืม
បើដល់សាមសិបនាទីដល់ ពីរនាទីទៀត
แม่ ปางั้นไปดูปะย้อนหลังไป โอเค
ក៏មើលហើយ
อืมตอนนี้ให้เจ้าปัดจัน ก็เอาไปหาอะไรกินก่อนดีกว่างั้นน่ะ
เออตุซี่เนาะแต่บ้านมันเบือด
เมียนมันรั่วน่ะ
มันเด้
โนโอ้อันนี้ยายโม
มืออันนี้โน
อันนี้เป็นเยอะไม่ชอบทำมันเด้
มันนิ่ง มันนิ่งมายาวเลยอันนี้
วันวันเบือดถ้าเมียน เออเนาะ
คือถ้าเราต้องรู้ว่าตรงไหนมีอาหารการรับทานเรา
เมียนมาบ้านแค่ไหนอ้อไม่ได้ ตกมา มันซีเรียนอิ่มจังเลยโจ ตรง
ไฟเลย
แต่ก็เลยจะทำน้ำอย่าง
มันเลย
กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าแน่นอนที่สุดเนาะ
ยางยางโอ้
เดี๋ยวไปทางนั้นเหรอ โอเค
ที่มึงว่า
ระวังรถเด้อขับรถเดินรถอุ้ย
เจนเลยว่ะเออ
ที่มัน นายช้าๆก่อนนะอย่าเพิ่งขับเร็วเด้อในบริเวณ ไปเรื่อยๆก่อน
อู้เฮก
เฮ้ยมี
ดำไรวะ
มีวัวด้วยนี่ เลี้ยวเลี้ยวขวาใช่ไหม
ได้เร็วให้
ด้วยระวัง ซ้ายหรือขวา
สนุกเนี้ย ว้า
ระวังเด้อรถสวนมานะ เขาทำยังไม่เสร็จเลยเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย มันต้องใช้งบประมาณสูงมากอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอ่ะโอ้โหอะไร